อะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่ไอ้ป๊อปแฟนเก่าพี่นี่ หืม
เป็นบ้าอะไรป๊อป ก็เลิกกันไปแล้วจะมาวุ่นวายอะไรอีก
ผมมาทวงของผมคืน
ทวงอะไร แกก็เอาคืนไปหมดแล้วนี่
ก็โทรศัพท์นั่นไง
ตลกละ มือถือเนี่ยฉันแค่ใช้บัตรแกผ่อนเพราะแกอยากได้เครดิต แต่ฉันจ่ายเองทุกงวด
ก็นั่นไงใช้บัตรผม ถ้าพี่ไม่ใช้บัตรผมอะแล้วพี่จะทำยังไง
ฉันก็ใช้บัตรฉันสิ
ไม่รู้แหละยังไงเนี่ยก็ต้องคืนมาให้ผม
แกนี่มันโคตรปัญญาอ่อนเลยวะ ได้ ถ้าแกจะเอางั้นแกก็จ่ายเงินคืนฉันมา
ไม่ต้องหรอกพี่เอเอาให้มันไปเถอะจะได้จบๆแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกันอีก
ดี เอามาดิ อ๋อ แล้วก็ต่างหูด้วยผมซื้อให้พี่อ่ะเอาคืนมาเลย แค่เนี้ย
อะไรวะ แค่ต่างหูก็เอา
ช่างมันเถอะพี่เอเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ก็ได้
มันเป็นบ้าอะไร พี่ไม่เข้าใจ ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ ตอนรักกัน ก็ยังดีๆอยู่ พอเลิกกันทวงคืนทุกอย่างทั้งที่ไม่ใช่ของตัวเองด้วยซ้ำอ่ะ แม่งโคตรหน้าตัวเมียเลย
นี่แหละนะ สันดานที่แท้จริงของมันอะผู้ชายอะไร แม่งไม่แมนเลย แก คนนี้เหรอ
อืมทำไมหรอ
ไอเนี่ยมันเคยเป็นแฟนเก่าพี่สาวฉัน จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ ถ้าแกยังไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ยนะแกลองคิดดีๆอีกทีอะ
ฉันเข้าใจแกนะดาว ว่าแกโกรธแทนพี่สาวแก
มันไม่ใช่แบบนั้นนะแก ไอพี่ป๊อปเนี่ยมันไม่โคตรไม่แมนเลยอ่ะ
แก แต่ว่าที่ฉันคุยมา ฉันว่าเขาเป็นคนดีมากเลยนะแก ฉันว่าฉันอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองมากกว่า ฉันขอตัวก่อนนะ
อืม
ไว้เจอกัน ขอบคุณค่ะ
นิ่มรู้จักผู้หญิงคนนั้นด้วยเหรอ
อ๋อ ค่ะ เพื่อนที่ทำงานอะ
อ๋อ
พี่ป๊อป ดาวเขาบอกหนูหมดแล้วนะว่าพี่ป๊อปอะเป็นแฟนเก่าพี่สาวเขา แต่ยังไง อดีตก็คืออดีตอะนี่ไม่สนใจหรอก
ทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะไปช้อปปิ้งกันดีกว่าเนาะ
อืมค่ะ
พี่เอเอาอะไรมาทิ้งเยอะแยะเลยเนี่ย
พวกของจุกจิกอะเสื้อผ้าน้ำหอมอะไรพวกเนี้ยที่ไอ้ป๊อปมันเคยซื้อให้พี่ รู้ไหมว่ามันโทรมาทวงพี่ตั้งแต่ไก่โห่อะ
อีกแล้วเหรอ โห ไม่จบไม่สิ้นสักที เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอผู้ชายแบบเนี้ย
อืม นี่มันขอทวงคืนทั้งหมดตั้งแต่เริ่มคบกันปีแรกๆแกคิดดู
โห นี่ดีนะ มันไม่ทวงอาหารที่เคยเลี้ยงด้วยอ่ะ
ใครว่าล่ะ อะไรอีก
จะมาทวงของตั้งแต่เริ่มคบ แล้วก็ค่าอาหารที่เคยเลี้ยงไปด้วย รวมๆแล้ว 30,000
เออ เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งไว้หน้าบ้านให้ ส่วนค่าอาหารไม่ให้โว้ย ขี้ออกไปหมดละถ้าอยากได้มากก็มาเอารถดูดซ่วมมาดูดไป <laughs> นี่ ใครได้เป็นแฟนนะ โคตรดวงสวย
โอ้ย ดวงนั่นน่ะ คงจะเป็นเพื่อนที่ทำงานหนูเองแหละ เห็นมันมารับไปกินข้าวอะ
ฮะ โชคดีนะ
โหนิ่ม กระเป๋าใหม่สวยดีนะนิ่ม
พี่ป๊อปซื้อให้อ่ะ นี่ดาว ฉันว่าพี่ป๊อปอ่ะเขาเป็นคนดีมากเลยนะ เขาดูแล take care ฉันตลอดเลยอ่ะ
จ้ะ แล้วตกลงเป็นแฟนกันยังอะ
ยังอ่ะ ฉันยังไม่ได้ตอบตกลง ฉันว่าวันเนี้ย ฉันจะบอกเขาว่าฉันรู้สึกยังไง
มาแล้วครับ นี่
ขอบคุณค่ะ
อืม
พี่ป๊อป นิ่มว่าเรามาคุยเรื่องของเรากันดีกว่า
เรื่องอะไรคะ
นิ่มตัดสินใจแล้วล่ะ นิ่มไม่อยากคุยกับพี่ป๊อปต่อแล้ว
ฮะ ไม่คุยต่อ
อืม
แล้วทำไมไม่นี่มึงมาบอกพี่ตอนนี้วะ มันเสียเวลารู้ปะ เพราะอีกสองตัวนั่นใช่ปะ ที่มาเป่าหูนิ่มอะ ทำไมอะนี่ไม่มีสมองเหรอไม่มีความคิดเป็นของตัวเองไงนิ่ม
พี่ป๊อป นี่มันแรงไปปะ นี่ไม่คิดเลยนะว่าพี่ป๊อปจะเป็นคนแบบนี้
ทำไม คนแบบพี่มันทำไม ตัวเองดีมากไงฮะ เลิกก็เลิกดิวะ กระเป๋าใบเนี้ยพี่ซื้อมา อันนี้ไม่ใช่ของพี่ อันนี้ก็ไม่ใช่ของพี่ แหนบของพี่ อันนี้ก็ไม่ใช่ <laughs> ยาดมของพี่ของพวกนี้ไม่ใช่ของพี่เอาคืนไปเลย
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอพี่ป๊อป ที่ฉันบอกว่าไม่อยากคุยกับพี่ต่อเพราะฉันอยากคบพี่เป็นแฟน
อ้าว แล้วนี่จะพูดกำกวมแต่แรกทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้พูดกำกวมพี่ต่างหากล่ะที่ใจร้อนเอง แต่ก็ดี แสดงธาตุแท้ของตัวเองออกมาไว้ดีนี่พี่รู้ไหมว่ามีแต่คนเตือนฉันเรื่องพี่ แต่ฉันก็ไม่ฟังเพราะฉันเชื่อในตัวเองฉันเชื่อในตัวพี่แต่สุดท้าย มันก็จริงอย่างที่เขาพูดล่ะ ดีนะที่คุยกันได้แค่3 เดือนอะ
นิ่มคือ พี่ขอโทษนะ
ไม่ต้องมาจับ แล้วก็เอาคืนไปเลยนะกระเป๋ายาดมแล้วก็แหนบอะ แล้วก็เอาของที่ฉันซื้อให้พี่ คืนฉันมาด้วย เอามา เริ่มจาก นาฬิกา เข็มขัด
เข็มขัดด้วยเหรอ
อืม เสื้อ
ใช่เหรอ
เออจะดูไม่เสร็จไหมล่ะ เร็วดิ
เขียว
กางเกงแล้วก็รองเท้าด้วย
เออนิ่มแล้ว พี่จะใส่อะไรกลับอ่ะ
มันก็เรื่องของพี่สิ ไวๆ
มองเลยวะ
โห นิ่ม นี่แกก็ซื้อของให้มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ใครซื้อให้ฉัน ฉันก็ซื้อให้กลับ ฉันไม่อยากให้ใครมอง ว่าฉันเป็นผู้หญิงเห็นแก่ได้ ปกติฉันซื้อของให้ใคร ฉันก็ไม่เคยทวงคืนเลยนะ แต่นี่แกทวงฉันก่อน
นิ่มนี่แมนกว่าคนบางคนอีกเนาะ พี่ว่า เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า เดี๋ยวพี่อะเลี้ยงเอง
เฮ้ย
ของฉัน